โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน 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 โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนอีกแล้วนะคะ คุณครูชนมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆอีกแล้วค่ะ เป็นกิจกรรมมารู้จักโรงเรียนของเรานั่นเองค่ะค่ะ เด็กๆรู้จักโรงเรียนของเรานะคะเพราะเด็กๆเคยมาโรงเรียนแล้วเทอมแรกใช่ไหมคะ ต่อไปก็จะพบกับคุณครูชนในเทอมที่สองนั่นเองค่ะค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ อยู่ที่บ้านสนุกไหมคะ ค่ะ แล้วอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ คลิปวิดีโอที่คุณครูชนได้ส่งไปให้นะคะ อย่าลืมทบทวนกันด้วยค่ะ จะได้เป็นคนเก่งค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูชนจะพาเด็กๆมารู้จักโรงเรียนของเราค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆก็มารู้จักห้องเรียนค่ะ ห้องเรียนเป็นที่ ศึกษาหาความรู้นะคะ ให้กับเด็กๆนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ สนามเด็กเล่นนะคะ ก็ทำให้เด็กได้เล่นสนุกสนานเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะคะ จะจะได้ไม่บาดเจ็บนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆจะเข้าห้องน้ำนะคะ ก็ต้องต่อแถวนะคะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะ ไม่วิ่งแซงเพื่อนนะคะ เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้นะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อมาเป็นโรงอาหารนั่นเองค่ะ ค่ะ จะสำหรับให้เด็กๆนะคะ รับประทานอาหารนะคะ ในช่วงพักกลางวันนะคะเด็กๆ ค่ะ เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ต้องทำยังไงคะเด็กๆ ล้างมือนะคะ ล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เช็ดมือให้แห้งนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วก็ต่อแถวให้เป็นระเบียบเข้าห้องเรียนนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆได้รู้จักนะคะ ภายในโรงเรียนของเราแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหมคะ ที่จะได้มาโรงเรียนค่ะ คุณครูชนหวังว่าเด็กๆน่าจะสนุกและตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูชนนะคะ ก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ